จอร์แดนมาสัมภาษณ์งานช้ามาก แต่เมื่อเขาขับรถมาถึงตึกออฟฟิศก็พบว่าไม่มีที่จอดรถฟรี เขาตัดสินใจจอดรถไว้ห่างจากทางเข้าเล็กน้อย โอ้ไม่นะ แม้ที่นั่นจะมีรถคันอื่นๆจอดอยู่อีกหลายคัน แต่ที่นั่นเป็นที่ห้ามจอด โชคดีที่จอร์แดนเกิดไอเดียขึ้นมาและไม่โดนปรับ เขาทำอะไร เขาหยิบใบสั่งจากรถคันอื่นมาและสอดไว้ที่กระจกหน้ารถทำให้ดูเหมือนว่าเขาถูกเขียนใบสั่งไปแล้ว จูเลียเขาร่วมการแข่งขันทำอาหาร เธอตัดสินใจทำมัฟฟินของโปรดของเธอ เธอทำได้ดีที่สุดและมัฟฟินก็ดูดีมาก แต่เมื่อคณะกรรมการลองกิน พวกเขาก็เริ่มทำหน้าตึงและไม่พอใจ ปรากฏว่ามีคนเอาเกลือมาวางแทนที่น้ำตาลที่จูเลียจะใช้ หญิงสาวเข้าใจว่าเธอหมดโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะ แต่อย่างน้อยเธอก็คิดออกว่าใครเป็นคนทำ เธอมีคู่แข่งอีก3คน เวนบอกเธอว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยซ้ำ เขาลืมซื้อส่วนผสมหลายอย่างและออกไปซื้อของในนาทีสุดท้าย แอมเบอร์บอกว่าเธอกำลังเตรียมไอซิ่งสำหรับเค้กของเธอ ไดอาน่าบอกกับจูเลียว่าเธอยุ่งอยู่กับสูตรอาหารของเธอ มันซับซ้อนและเธอต้องทำตามอย่างแม่นยำ ในไม่ช้าจูเลียก็รู้ว่าใครเป็นคนทำมัฟฟินของเธอเสียของ คุณคิดออกหรือยัง แอมเบอร์นั่นเอง เธอบอกว่าเธอกำลังเตรียมไอซิ่ง แต่เค้กของเธอโรยแค่น้ำตาลป่นเท่านั้น วันนั้นคริสติน่าเชฟชื่อดังกำลังจะมีแขกคนสำคัญมาที่ร้านอาหารของเธอ เธอกังวลเพราะอนาคตของเธอขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะชอบอาหารของเธอหรือเปล่า ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ เหลือเวลาอีกเพียง1ชั่วโมงก่อนที่แขกจะมาถึง และตอนนั้นเองคริสติน่าก็พบว่ามีคนทิ้งรอยมือสีแดงน่าเกลียดไว้บนแจ็คเก็ตสีขาวเป็นประกายของเธอ เธอตรวจดูคราบ มันคือซอสมะเขือเทศ คริสติน่ารู้ว่าพ่อครัวบางคนไม่ชอบเธอ เธอตัดสินใจค้นหาว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ดูที่พ่อครัวและพยายามช่วยเธอคิดว่าใครเป็นคนทำมีถุงมือคู่หนึ่งเปื้อนบางอย่างสีแดงอยู่ในถังขยะ คนเดียวที่ไม่สวมถุงมือคือพ่อครัวที่อยู่ทางซ้าย เขาเป็นคนทำเครื่องแบบของคริสติน่าเลอะ แนนซี่โกรธพอแฟนของเธอและส่งอีเมลถึงเขา เธอบอกว่าเธอจะเลิกกับเขา แต่เพียง1ชั่วโมงหลังจากส่งอีเมล หญิงสาวก็พบว่าพอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ตอนนี้เธอจำเป็นต้องลบอีเมลออกจากคอมพิวเตอร์ของเขา หญิงสาวรู้ว่าพอทำงานอยู่ เธอจึงแอบเข้าไปในบ้านของเขา แต่คอมพิวเตอร์ถูกป้องกันด้วยรหัสผ่าน แนนซี่คิดว่าคำที่เธอต้องการอาจเป็นชื่อของเธอ ก็พอรักเธอมากนี่นา แต่เธอก็คิดผิด แล้วเธอก็นึกออก เธอพิมพ์ลงไปและคราวนี้มันถูกต้อง ดูสิ่งที่แนนซี่เห็นบนจอและพยายามหารหัสผ่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 BRYMPNACB รหัสผ่านคือ 67683 ตัวเลขนี้สอดคล้องกับตัวอักษรของชื่อแนนซี่ ลินดาอยู่ในร้านกาแฟกับแฟนของเธอ เดทครั้งนี้ของทั้งสองก็ไม่ค่อยดีนัก ขณะนั้นทั้งคู่ต่างก็โกรธและเริ่มโต้เถียงกัน ทันใดนั้นบริกรก็มาที่โต๊ะและยื่นบางอย่างให้ลินดา มันเป็นโน้ตที่มีคำเขียนแปลกๆ T เล็ก R ใหญ่ O เล็ก U ใหญ่ B เล็ก L เล็ก E เล็ก เครื่องหมายคำถาม ลินดารู้สึกสับสน มันหมายถึงอะไร คิดออกไหม บริกรเป็นห่วงและถามลินดาว่า Are you in trouble? เดนนิสโทรแจ้งตำรวจและบอกพวกเขาว่าเงินจำนวนมากหายไปจากห้องในหอพักของเขา เขาคิดว่าหนึ่งในเพื่อนบ้านของเขาเป็นคนขโมยไป ตำรวจมาสอบสวนเพื่อนบ้านของชายคนดังกล่าว เดบรา นักออกแบบบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ฉันต้องทำโปรเจกต์สำคัญให้เสร็จ ฉันเลยทำงานอยู่ทั้งคืน พอฉันส่งเวอร์ชันสุดท้ายให้ลูกค้าในตอนเช้า ฉันก็เข้านอน และตื่นขึ้นมาตอนที่คุณมานี่แหละ แอรอนพนักงานเสิร์ฟกล่าวว่า วันนี้ผมทำงานควบ2กะ เพราะเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของผมป่วย ผมไม่ได้เจอเดนนิสเลยตั้งแต่เมื่อวาน และนาธานสัตวแพทย์กล่าวว่า ผมเพิ่งกลับถึงบ้าน คนไข้คนหนึ่งโทรมาบอกผมว่าเขารู้สึกไม่สบาย ผมเลยต้องรีบไปโรงพยาบาลที่เขาอยู่และอยู่กับเขา ตำรวจรู้ได้ทันทีว่าใครโกหก แล้วคุณล่ะ นาธานนั่นเองที่เป็นคนเอาเงินไป เขาโกหกว่าคนไข้โทรหาเขา แต่เขาเป็นสัตวแพทย์ ดูผู้หญิง3คนนี้สิ คุณคิดออกไหมว่าใครเป็นเจ้าของแมว เจ้าของคือสาวผมบลอนด์แมวข่วนเสื้อยืดของเธอขาด ปริศนาคำทายนี้หมายถึงอะไร MIL 1 LION มันคือ one in a million ซูซานทำงานเป็นพยาบาลในโรงพยาบาล วันหนึ่งเธอมาฉีดยาให้คนไข้3คน หลังจากฉีดยานี้พวกเขาห้ามลุกขึ้นมา และซูซานได้เตือนผู้ป่วยแล้วว่าให้นอนบนเตียง แต่เมื่อกลับมาเธอก็รู้ว่ามีคนลุกขึ้นในขณะที่เธอไม่อยู่ คนคนนั้นคือใคร และเธอรู้ได้ยังไง ผู้ชายทางซ้ายนั่นเอง ตอนนี้โทรศัพท์ของเขาเสียบชาร์จอยู่ แต่เต้าเสียบค่อนข้างอยู่ไกลจากเตียงของเขา จอห์นหิว เขาหยิบบางอย่าง โยนด้านนอกทิ้ง และทำให้ด้านในสุก จากนั้นเขาก็กินด้านนอก และโยนด้านในทิ้ง เขากินอะไรกันแน่ ข้าวโพดหนึ่งฝัก เจสันลักลอบขนของเก่าเข้าประเทศ ครั้งนี้เขาเอาแจกันโบราณสวยๆมา ในเวลาไม่นานเขาก็พบคนที่พร้อมจะซื้อมัน ตามที่ตกลงกันเจสันมาที่สวนสาธารณะ เขาเอากระเป๋าที่มีแจกันอยู่ข้างในมาด้วย เขาทิ้งมันไว้บนม้านั่ง และซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ ภายในเวลาไม่ถึง1 นาที ชายร่างท้วมก็เดินมาที่ม้านั่ง คว้ากระเป๋าและเดินจากไป เมื่อเจสันเดินเข้าไปที่ม้านั่งอีกครั้ง เขาก็เห็นโน้ต ในนั้นมีรหัส Roads and Roads คำที่ซ่อนอยู่คืออะไร เจสันใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที แล้วเขาก็รู้ว่าคำในโน้ตคือ Crossroads แต่ลูกค้าของเขาหมายถึงที่ไหนกัน เขามองไปรอบๆ และเห็นโรงแรมทันสมัย ชื่อของมันคือ Crossroads เจสันมุ่งหน้าไปที่โรงแรม เขาบอกชื่อของเขากับพนักงานต้อนรับ และได้รับโน้ตมาอีก มีตัวอักษรเพียง 3 ตัวในนั้น F B D หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็เข้าใจว่าหมายเลขห้องคืออะไร คุณก็รู้ด้วยหรือเปล่า มันคือห้อง 624 F คืออักษรตัวที่ 6 B คือตัวที่ 2 และ D คือตัวที่ 4 เจสันขึ้นไปที่ชั้น 6 และพบห้องที่เขาต้องไป ประตูห้องนั้นเปิดอยู่จริงๆ บนโต๊ะมีโน้ตอยู่อีกใบ หวังว่าจะเป็นใบสุดท้ายนะ มีภาพ 3 ภาพ หลอดไฟ ขวดน้ำ และกุญแจ ข้างหลอดไฟมีลูกศรชี้ลง ใกล้ขวดมีลูกศรชี้ไปทางซ้าย และถัดจากกุญแจมีลูกศรชี้ขึ้น เงินอยู่ที่ไหน มันอยู่ใต้หมอนบนโซฟา หมอนใบนี้อยู่ทางด้านขวาของขวด อยู่ข้างใต้หลอดไฟ และสูงกว่ากุญแจซึ่งวางอยู่บนพื้น เอมิลี่มาที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งว่าแหวนเพชรของเธอถูกขโมย มีแค่ฉัน สามีของฉัน และแลรี่เพื่อนสนิทของเขาเท่านั้นที่รู้ว่าฉันเก็บแหวนไว้ที่ไหน สามีของฉันไม่อยู่ เขาเดินทางไปทำธุรกิจเป็นเวลา3 สัปดาห์ ตอนที่เขาไปแหวนก็ยังอยู่ในกล่องเครื่องประดับของฉัน หมายความว่าแลรี่ต้องเป็นคนเอาไปแน่ นักสืบริชาร์ดสันไปหาชายคนนั้น ผมไม่รู้อะไรเรื่องแหวนนะ และผมก็ไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นกับเพื่อนของผมแน่ แต่ตอนนั้นนักสืบก็สังเกตเห็นกล่องเครื่องประดับวางอยู่บนชั้นวางเหนือโต๊ะ ขอดูหน่อยได้ไหม เขาเห็นแหวนเพชรอยู่ข้างใน ทวดของผมมอบแหวนวงนี้ให้ผม เขาได้มันมาจากยุโรปเมื่อหลายสิบปีก่อน ผมมีเอกสารพิสูจน์คำพูดของผมด้วย เมื่อนักสืบริชาร์ดสันดูเอกสาร เขาก็รู้ว่าแลรี่โกหก เขาคิดออกได้ยังไง ก็ดูวันที่สิ วันที่ 30 กุมภาพันธ์ เอกสารเป็นของปลอม แล้วปริศนาคำทายนี่ล่ะ มาดูกันว่าคุณจะไขปริศนาได้เร็วแค่ไหน Working time มันหมายความว่า working overtime เคล่าพักอยู่ในโรงแรมในปารีส มีคนบุกเข้าไปในห้องของเธอ และเอาข้าวของราคาแพงของเธอไปหมด ตำรวจมีผู้ต้องสงสัย 3 คน อลันกล่าวว่า ผมกำลังพยายามรินกาแฟให้ตัวเองที่ชั้นล่าง แต่มันยากเหลือเกิน เพราะผมใส่เฝือกอยู่ มารีบอกกับตำรวจว่า ฉันอยู่ที่แผนกต้อนรับกำลังพยายามแก้ปัญหาเรื่องฝักบัวอาบน้ำของฉัน และบรูซก็พูดว่า ผมกำลังนอนหลับอยู่เมื่อคืนเสียงดังมาก ผมไม่ได้พักผ่อนเลย ใครบุกเข้าไปในห้องของเคล่า อลันนั่นเอง ดูเฝือกของเขาสิ เขาสวมเฝือกทับเสื้อสเวตเตอร์ เพราะงั้นมันต้องเป็นของปลอมแน่ๆ